กองทัพบกถือเป็นหน่วยงานที่สำคัญอีกหน่วยหนึ่งที่ได้สนองพระราชดำริมาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านการพัฒนาความมั่นคงในพื้นที่ชายแดนหรือในถิ่นทุรกันดารของประเทศ เพราะถือเป็นหน่วยงานที่มีศักยภาพและมีความรับผิดชอบโดยตรงในการดูแลรักษาความปลอดภัยให้กับส่วนราชการที่เข้าปฏิบัติงานในพื้นที่ตลอดจนประชาชนในหมู่บ้านเป้าหมายในพื้นที่ด้วย การดำเนินงานในพื้นที่โครงการพัฒนาตามพระราชดำริจังหวัดแม่ฮ่องสอน กองทัพบกได้สนองแนวพระราชดำริโดยจัดกำลังพลจากกองทัพภาคที่ 1 และกองทัพภาคที่ 3 เข้าปฏิบัติงานตั้งแต่เริ่มจัดตั้งโครงการในปีพุทธศักราช 2522 เป็นต้นมา โดยในส่วนของศูนย์ประสานงานโครงการในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นความรับผิดชอบของกองทัพภาคที่ 1 ซึ่งได้มอบภารกิจให้กรมทหารราบที่ 21 รักษาพระองค์จัดกำลังพลขึ้นปฏิบัติงานมาจนถึงปัจจุบัน พันโทณรงค์เดช นันทโพธิเดช เป็นกำลังพลของกรมทหารราบที่ 21 รักษาพระองค์คนแรกที่ได้เข้ามาปฏิบัติงานตั้งแต่เริ่มสำรวจพื้นที่และได้นำกำลังพลเข้ามาปฏิบัติงานเพิ่มขึ้นตามลำดับความจำเป็นของงานในพื้นที่ศูนย์ต่างๆ นายทหารท่านนี้ถือเป็นบุคลากรสำคัญยิ่งของกองทัพบก นอกจากจะมีขีดความสามารถสูงสุดในด้านการรบแล้ว ในด้านการพัฒนาท่านเป็นผู้ที่มีความรอบรู้เฉลียวฉลาดมีมนุษยสัมพันธ์ดีเยี่ยมมีการประสานความร่วมมือกับทุกส่วนราชการให้เข้ามาร่วมการปฏิบัติงานถวายได้เป็นอย่างดีถึงแม้ท่านจะถึงแก่กรรมไปแล้วแต่ท่านก็ได้วางรากฐานการพัฒนาและถ่ายทอดความรู้ประสบการณ์ต่างๆให้นายทหารรุ่นต่อมาได้สืบทอดเจตนารมณ์และได้ปฏิบัติงานถวายแทบเบื้องยุคลบาทจนผลการดำเนินงานเป็นไปตามพระราชประสงค์ทุกประการ การปฏิบัติงานถวายแทบเบื้องพระยุคลบาทของชุดประสานงานกรมทหารราบที่ 21 รักษาพระองค์ในโครงการพัฒนาตามพระราชดำริจังหวัดแม่ฮ่องสอนมีภารกิจที่สำคัญได้แก่ การรับผิดชอบในการรักษาความปลอดภัยในสถานที่ของศูนย์ต่างๆโดยเฉพาะการดูแลรับผิดชอบเรือนประทับแรมปางตองและเรือนประทับแรมโป่งแดงรวมทั้งการดูแลรักษาความปลอดภัยให้กับส่วนราชการและเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานต่างๆที่เข้าปฏิบัติงานในพื้นที่ เป็นผู้ประสานงานและอำนวยการการปฏิบัติงานให้กับส่วนราชการต่างๆที่เป็นคณะทำงานโครงการเพื่อให้การดำเนินงานของโครงการเป็นไปตามพระราชประสงค์ทุกประการ เป็นผู้ดำเนินงานในโครงการที่ได้รับพระราชดำริหรือพระราชสวนีโดยตรงได้แก่โครงการจัดหมู่บ้านให้ราษฎรตามแนวชายแดนโครงการธนาคารข้าวโครงการปลูกกุหลาบตามพระราชสวนีเป็นต้น เพื่อให้การปฏิบัติงานตามภารกิจดังกล่าวเกิดผลสัมฤทธิ์กรมฐานราบที่ 21 รักษาพระองค์จึงต้องมีการเตรียมความพร้อมให้กับกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ตลอดเวลาทั้งในเรื่องการฝึกทบทวนการปฏิบัติการทางทหารได้แก่การลาดตระเวนหาข่าวการระวังป้องกันตนเองตลอดจนการเรียนรู้ด้านการพัฒนาในด้านต่างๆที่มีอยู่ในศูนย์เพื่อที่จะได้นำไปอบรมและขยายผลให้ราษฎรในหมู่บ้านเป้าหมาย การปฏิบัติงานของชุดประสานงานกรมฐานราบที่ 21 รักษาพระองค์ในพื้นที่โครงการพัฒนาตามพระราชดำริจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้กระจายชุดปฏิบัติงานตามศูนย์ต่างๆดังนี้ ศูนย์ประสานงานโครงการตั้งอยู่ณ ศูนย์บริการข้อมูลข่าวสารภายในศูนย์โป่งแดงเป็นศูนย์อำนวยการโครงการทั้งหมดจะมีเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานต่างๆเข้ามาปฏิบัติงานด้วยในบางโอกาสและใช้พื้นที่ประชุมและฝึกอบรมให้กับเกษตรกรจากหมู่บ้านเป้าหมายตลอดจนรับผิดชอบการปฏิบัติงานในฟาร์มตัวอย่างโครงการปลูกกุหลาบตามพระราชสวนีและดูแลบ้านพักรับรองและเรือนประทับแรมโป่งแดง ศูนย์ศิลปาชีพจังหวัดแม่ฮ่องสอนในพระบรมราชินูปถัมภ์กำลังพลที่อยู่ณศูนย์ศิลปาชีพจะมีหน้าที่ในการดูแลรักษาสถานที่และควบคุมการปฏิบัติงานของศิลปาชีพแผนกต่างๆรวมทั้งประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตลอดจนกลุ่มศิลปาชีพจากอำเภอต่างๆศูนย์ปางตองมีหน้าที่ในการดูแลรักษาความปลอดภัยเรือนประทับแรมปางตองและสถานที่ในศูนย์ปางตองอำนวยการปฏิบัติงานให้กับส่วนราชการที่ปฏิบัติงานภายในศูนย์ตลอดจนรับผิดชอบในการอำนวยความสะดวกและจัดการบริการให้กับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเยี่ยมชมภายในศูนย์ โครงการจัดหมู่บ้านรวมไทยรับผิดชอบในการควบคุมดูแลราษฎรบ้านรวมไทยและอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในพื้นที่ร่วมกับคณะกรรมการของหมู่บ้านที่จัดตั้งขึ้น ศูนย์การพัฒนาในสอยตามพระราชดำริ มีหน้าที่ในการดูแลรักษาความปลอดภัยภายในศูนย์และความเรียบร้อยของหมู่บ้านเป้าหมายที่อยู่รอบศูนย์ด้วยการส่งเสริมพัฒนาอาชีพสำหรับภายในศูนย์มีกิจกรรมที่ปฏิบัติได้แก่การดูแลไม้ผลชนิดต่างๆโดยเฉพาะลิ้นจี่ซึ่งมีอยู่จำนวนมากตลอดจนการปลูกพืชไร่พืชผักและการเลี้ยงสัตว์ในศูนย์ด้วย งานที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือการสร้างมวลชนในพื้นที่ซึ่งศูนย์ประสานงานโครงการได้กระทำมาอย่างต่อเนื่องได้แก่การฝึกอบรมราษฎรการพบปะเยี่ยมเยียนราษฎรในหมู่บ้านโครงการธนาคารข้าวโครงการศิลปาชีพและที่สำคัญคือโครงการฝึกกำลังประชาชนในหมู่บ้านหรือชุมชนเป้าหมายซึ่งได้กระทำมาอย่างต่อเนื่องทำให้สร้างความเข้าใจอันดีและสร้างความสัมพันธ์และความผูกพันจึงทำให้ได้รับความร่วมมือในการปฏิบัติงานตลอดมา และ ถือเป็นหัวใจสำคัญของการดำเนินยุทธศาสตร์ความมั่นคงอย่างแท้จริง